ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วแล้วก็ผู้เสียหายนะครับ วันนี้นะครับเป็นการแถลงผลงานจับกุมแก๊งลักรถจักรยานยนต์ในเขตพื้นที่เมืองนะครับ ซึ่งในรอบตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนานะครับที่ผ่านมา ก็เกิดเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ในเขตพื้นที่เมืองในหลายครั้ง ทางภูธรจังหวัดสภ.เมืองนะครับ ซึ่งเป็นเขตที่ถูกประกอบเหตุก็ได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมแก๊งลักรถโดยใช้เวลามาพอสมควรนะครับจนกระทั่งเมื่อวานวันที่สิบนะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษๆนะครับ ของวันที่สิบเอ็ดแล้ว ชุดที่สืบสวน ซึ่งท่านผู้กำกับเมืองเนี่ยตั้งขึ้นมาเฉพาะ เพื่อสืบสวน จับกุมกลุ่มคนร้ายที่ประกอบเหตุ ลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับ ก็ไปพบ ผู้ต้องหาที่จับได้วันนี้นะครับคนหนึ่งอ่ะนั่งอยู่บนรถอีกคนหนึ่งก็ขี่รถแล้วก็ถีบเจ้าที่ก็ได้ทำการตรวจค้นตรวจสอบแล้วก็เอามาขยายผลปรากฏว่ารถเนี่ยถูกลักนะครับอยู่ที่ร้านทำมือนะครับหลังจากนั้นได้มีการนำตัวผู้ต้องหามาขยายผลผู้เกี่ยวข้องรวมถึงจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมไปได้ผู้ต้องหารวมประมาณสี่คนแล้วก็รถจักรยานยนต์เท่าที่เห็นนะครับที่จอดอยู่ก็ตอนนี้ประมาณ สิบคันนะครับรวมทั้ง อุปกรณ์ ชิ้นส่วนที่คนร้ายใช้ในการประกอบเหตุนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลการผลงานของสภ.เมืองนะครับร่วมกับกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดนะครับ ส่วนรายละเอียด ก็ ขอให้ท่านผู้กำกับเมืองนะครับเป็นคนนำเสนอครับ
สืบเนื่องจากนะครับใน สองเดือนที่ผ่านมานะครับ มีคนร้ายได้ก่อเหตุนะครับลักรถจักรยานยนต์ของพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนะครับผมก็ตาม คำสั่งของท่านผู้การแล้วก็ท่านพันเอกมาโนช รัตนโชตินะครับท่าน เป็นรองผู้การหน้างานสืบสวนนะครับได้สั่งการให้สภ.เมืองได้บูรณาการกำลังผมก็ได้ออกคำสั่งตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมานะครับ ประกอบกำลังทั้งฝ่ายจราจรฝ่ายป้องกันปราบปรามฝ่ายสืบสวนนะครับขึ้นมาบูรณาการกำลังทำการสืบสวนจนกระทั่ง จับกุมตัวได้นะครับสองคนแล้วก็ขยายเครือข่ายไปนะครับแล้วก็ วันนี้เราควบคุมตัวได้สี่คนนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สี่มีนาคมเราก็จับกุมในข้อหาครอบครองกัญชาอยู่ที่เรือนจำนะครับส่วนที่เหลือ เราก็จะ ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ขอ อนุมัติหมายจับต่อศาลดำเนินคดีนะครับ รายละเอียดนะครับผมขอให้ท่านพันตุเอกสราวุธ คำน้อย นะครับซึ่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการเป็นผู้ทำการ อธิบายให้ท่านสื่อมวลชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังพอสังเขปครับ
กราบเรียนท่านผู้การครับ แล้วก็ เพื่อนข้าราชการตำรวจครับ แล้วก็สวัสดี สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในส่วน ผมนะครับพันตำรวจโทสราวุธคำน้อยครับ สารวัตรจราจรเมืองศรีสะเกษครับได้รับมอบหมายให้เป็น หัวหน้าชุดเฉพาะกิจในการสืบสวน ติดตามคนร้ายนะครับที่ก่อเหตุ โจรกรรมรถจักรยานยนต์ภายในเขตพื้นที่เมืองศรีสะเกษนะครับก็ เมื่อได้รับคำสั่งครับก็เราก็มีการได้ดำเนินการติดตามแล้วก็สืบสวนหาข้อมูลมาระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ในวันที่เกิดเหตุนะครับในวันที่สิบนะครับประมาณเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับก็ได้พบผู้ต้องสงสัยนะครับได้ขับขี่รถก็คือรถคันนี้ครับ มามาก่อเหตุนะครับมาด้วยกันสองคนครับ มาก่อเหตุคือมา ลัก ลักรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สี สีดำนะครับ ซึ่ง รถคันนี้จอดอยู่ที่ทำมือนะครับ ก็ ในช่วง ในช่วงที่เขาขี่ขี่รถไปเนี่ยคือทางเราก็ได้เข้าไป สกัดจับนะครับ จนจนสามารถจับกุมคนร้ายได้ทั้งหมดสอง สองนายนะครับ จากการ ขยายผลนะครับ ทราบว่ารถคันนี้ เทน่าสีขาวนะครับที่ที่ที่ท่านเห็นนะครับ เป็นรถเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาตามแผนที่ ตามแผนที่หมายเลขห้านะครับ ครับ ครับตามตามแผนที่หมายเลขห้านะครับ จุด อุบลซอยแปดนะครับอพอ พอได้สืบสวนก็ทราบมาอีกว่า ทางผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อโจรกรรมรถแล้วเนี่ยก็จะนำนำรถเนี่ยเดินทางไปที่ในเขตพื้นที่ของอำเภอศรีรัตนะเพื่อที่จะ ส่งมอบให้กับผู้ที่รับซื้อต่อนะครับ นะครับแล้วก็ เมื่อขยายผลต่อมาก็ทราบว่า คนร้ายเนี่ยได้นำรถนะครับได้นำรถทั้งหมดสี่คันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งหนึ่งในหนึ่งในสี่ก็คือคันสีแดงเนี่ยคนร้ายได้ก่อเหตุ ตามหมายเลขสิบสามครับแผนที่หมายเลขสิบสามคือถนนคนเดินนะครับ นำไปซุกซ่อนอยู่ที่สวนยางพาราตำบล ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ก็เราก็สามารถตรวจยึด ตรวจยึดได้อีกสี่คันนะครับจากนั้น ผู้ต้องหาเนี่ยได้ได้พาชุดชุดจับกุมนะครับ ไป ไปดำเนินการควบคุมผู้ที่รับรถนะครับรับรถต่อจากผู้ต้องหา นะครับที่ บ้านสะพุงนะครับบ้านสะพุงอำเภออำเภอศรีรัตนะครับก็สามารถที่ จับกุมได้นะครับแล้วก็ ยึดรถยึดรถมาหนึ่งคันนะครับในในที่เกิดเหตุนะครับ หลังจากนั้น ได้สอบถามผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหารับว่า ได้ร่วมมือกับ ผู้ที่ถูกจับนะครับผู้ที่ถูกจับในเรื่องของครอบครองยาบ้านะครับซึ่งผม ซึ่งผม ได้ได้จับกุมมาแล้วเมื่อวันที่สี่นะครับแล้วก็รับว่าได้ร่วมมือกันนะครับก็คือ ใช้รถคันนี้นะครับในการก่อเหตุนะครับทัสซิโดสีน้ำเงินนะครับ ก็ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับเรือนจำหนึ่งคนแล้วก็อยู่ที่สถานพินิจอีกหนึ่งคนนะครับ ครับก็ เมื่อตรวจสอบรถแล้ว ก็ทราบว่ารถที่สามารถ ได้คืนนะครับก็มี รถคันเทน่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เว็บสีแดงนะครับนะครับ จากการขยายผลทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผู้ต้องหารับว่าก่อเหตุอยู่ในเมืองเนี่ยทั้งหมดสิบสี่เคสครับตามที่ปรากฏในในแผนที่ ด้านขวามือของผมครับ ก็ทั้งหมดนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับก็รับสารภาพว่าได้ได้ร่วมกันลักทรัพย์นะครับ รถจักรยานยนต์ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองศรีสะเกษจริงครับก็ขออนุญาตจบรายงานครับ
ในการขยายผล ผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคนที่รับซื้อนะครับ ตอนนี้เรากำลังสอบ พยานเพื่อที่จะนำไปสู่การ ดำเนินการกับคนรับซื้อนะครับ ส่วนของกลางทั้งหมดเนี่ย บางเคสตอนนี้ อาจจะยังไม่รู้ตัว รู้รู้ผู้เสียหายนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้เช็คจาก ตัวรถเนี่ยทั้งเลขเครื่องเลขคอรถเนี่ย เพื่อจะตามผู้เสียหายมา ร้องทุกข์นะครับต่อพนักงานสอบสวนจะได้ดำเนิน ต่างกรรมต่างวาระไปนะครับก็ยินดีกับเจ้าของรถที่ได้รถคืนนะครับบางส่วน โดยเฉพาะรถคันนี้ที่ถูกโจรกรรมล่าสุดเนี่ยหกสองแปดห้านะครับมีทั้งผู้สื่อข่าวจะสอบถามอะไรไหมครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูจากเบื้องต้นเนี่ยน่าจะไปเป็นคัน แล้วก็เอาไปจำหน่ายตาม พื้นที่รอบนอกต่างๆแล้วไป ตาม ไร่ตามสวนอะไรพวกนี้บางเคสก็อาจจะถึงขั้นเอาไป แลกยาเสพติดก็ฝากประชาสัมพันธ์รถที่ถูกโจรกรรมส่วนใหญ่เนี่ย เจ้าของรถเนี่ยจะคากุญแจไว้สองไม่ล็อกรถ
ครับถามพี่
ครับ
ถามแน่ผมงัดไปหน่อยหนึ่งข้ามเดียวก็พอ
รู้ว่าคุณพี่สองคนมาทำอะไรครับ
ที่มาทำใบขับครับ
ผมบอกก่อน
ส่วนหนึ่งเราก็เป็น เจ้าของรถค่ะอยากมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ท่าน มีความ พยายามมากค่ะที่จะได้ ได้รถให้เราคืนว่าง่ายๆนะคะแล้วก็ดีใจที่ท่านทำหน้าที่ของท่าน ด้วยความเสียสละแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยพี่น้องประชาชนเราก็เลยมีช่อดอกไม้ที่จะมามอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านค่ะ
เชิญครับ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามสืบสวนจับกุม บาง บางคดีเนี่ยไม่พบหลักฐานอะไรเลย ครับเราก็ไปใช้ความมานะพยายามในการสืบสวนจับกุมนะครับก็ ขอบคุณทาง ทีมงานของสภ.เมืองด้วยนะครับ กองกับการสืบสวน
จากชุมชนนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่าน ที่ท่านทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนอย่าง มีความเต็มใจและพยายามที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ป้ามาเดี๋ยวผมรับไป
ค่ะ นี่ก็คือแทนคำขอบคุณค่ะรู้สึกว่า ดีใจมากค่ะรู้สึกว่าใกล้ชิดกับตำรวจ มากกว่า ก่อนๆเลยค่ะก็ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
พอดีเรารู้สึกว่ามีความใกล้ชิดกับท่านมากแล้วก็ยินดี
ครับขยัน
ขยันมากค่ะขยันทุกท่านเลยค่ะไปที่ไหนก็เจอค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจไหมในรถ เราเราไปจอดไว้เราไม่ล็อกเหรอ
ไม่ได้ล็อกครับ เข้าไปของเราผมเข้าไปแป๊บเดียวว่าจะออกมาว่าจะกินแก้วเดียวแล้วผมจะกลับ
ม่วงใช่ไหม
พอดีไปกินเลี้ยงกับเพื่อนวันจบ ก็เลยแบบ ออกมาแป๊บเดียวรถ
เออถ้าตำรวจไม่ได้เนี่ยรถเราหายไปเลย
ว่าไง
<laughs>